ได้ยินในไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้
เสิร์ฟเมนูอาหารบ้านๆกับผู้ชายบ้านๆอาร์มซังครับเสิร์ฟเมนู
ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้น
หมกไข่มดแดงใส่ไข่ไก่ครับ
ปลี
เมนูไข่อีหลีครับ <laughs> ใส่ใบตองน้ำด้วยครับเด้อเครื่องก็เอาเหมือนหมก
ลองฟังแล้วแต่มองหา เอาหูมันแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากัน
อีสานลาวบ้านเฮาทั่วไปนะครับ สูตรนี้ใส่ปลาร้านะครับโอ้ยแซ่บหลาย
บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกัน
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อครับเด้อ
ในตอนนี้
เราก็
โลกทั้งใบของฉั
บีข้าวเหนียวออกมาแล้วก็ ปั้นเป็นคำใหญ่ๆเอาตามที่สะดวกเราต้องการครับผ้มแล้วก็จ้ำปิลงเข้าไป
น มันมีแค่เธอนะรู ไหม
<laughs> แซ่บหลายครับหมกไข่มดแดงเมนูนี้อาหารพื้นบ้านเฮาเด้อครับเด
ลองให้โอกาส ฉันสัญญาเธอ้จะไม่เสียใจ
อ ขอบคุณครับ
ด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้